สวัสดีครับ วันนี้ก็มีคลิปดีๆเอามาฝากกันเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาข้อต่อกระบอกมีการรั่วซึมนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ใช้ประแจเบอร์สิบขันคลายน็อตยึดฝาข้างทั้งสี่จุดออกนะครับ หลังจากเปิดฝาข้างออกนะครับ ก็ให้ทำการตรวจสอบเลยว่ามีแม่สีเบอร์ไหนมีการรั่วซึมออกมานะครับ หลังจากที่เราทราบแล้วนะครับ ว่าแม่สีเบอร์ไหนที่มีการรั่วซึม เราก็จะเรียกแม่สีเบอร์นั้นมาอยู่ด้านข้าง โดยใช้วิธีการเข้าโปรแกรมบำรุงรักษา แล้วทำการเรียกแม่สีเบอร์นั้นมาเติมแม่สีด้านข้างนะครับ หลังจากที่เราเรียกแม่สีกระบอกที่มีการรั่วซึมมาอยู่ด้านข้างแล้วนะครับ เราก็จะป้องกันไม่ให้สีที่รั่วซึมออกมานั้นไปโดนอุปกรณ์ไฟฟ้า ซึ่งจะวางไว้อยู่ด้านล่างของตัวเครื่องผสมสี โดยวิธีการใช้เศษผ้าซับสีที่รั่วซึมออกมาก่อน เราจะทำการรัดชุดปั๊มกับกระบอกให้ติดกันนะครับ โดยใช้วิธีการใช้สายรัดสองเส้นนำมาต่อกัน แล้วทำการรัดชุดปั๊มกับกระบอกให้ติดกันนะครับ จากนั้นใช้ครีมตัดปลายสายของสายรัดออกทั้งสองฝั่งออกนะครับ ตรวจสอบความเรียบร้อยของปั๊มและกระบอกหลังจากการยึดติดกันนะครับ โดยเปรียบเทียบกับกระบอกด้านข้างก็ได้นะครับ หลังจากนั้นก็ให้เช็ดทำความสะอาดสีที่มีการรั่วซึมออกมานะครับ โดยในระหว่างนี้ก็หลีกเลี่ยงการผสมสีที่มีส่วนประกอบของกระบอกสีที่มีการรั่วซึมนะครับ จนกว่าจะมีช่างเข้ามาทำการแก้ไขให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็สามารถเข้าใช้เครื่องได้ตามปกติเลยครับ หลังจากการตรวจสอบจุดต่างๆเบื้องต้นตามคลิปวิดีโอแล้วนะครับ หากยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ ลูกค้าก็สามารถติดต่อช่างที่ดูแลรับผิดชอบในพื้นที่แต่ละจังหวัดตามนี้ได้เลยนะครับ หลังจากดูคลิปจบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ